วันนี้มาแบบหมูปิ้งหมูปิ้งนะคะเพื่อนๆ อยู่สเปนมา 3 ปีแล้วนะ ก็ยังไม่ได้ทานหมูปิ้งสักทีนะ อยากจะทำแหละแต่วันนี้ได้ฤกษ์พอดี เลื่อนไปเลื่อนมาก็ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งที่เขาบอกว่าทำง่ายแสนง่าย ฉันก็เลยลองทำตามนะเพื่อนๆ แต่วัตถุดงถุดิบบางอย่างมันก็ไม่ได้มีเหมือนที่เขาบอกไว้หรอก ฉันก็adapt เอา มันก็ได้อยู่นะเพื่อนๆ ก็ตามภาพเลยจ้าแต่ขาดเดียวคือไม้เสียบ วันนี้ไปได้ไม้เสียบมา แต่ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกว่ามันยาวมาก แต่มันดีตรงที่ว่ามันใกล้บ้าน ที่มันสั้นๆนะมันก็จะอยู่ไกลบ้าน ฉันขี้เกียจเดินเพื่อนๆ ก็ใช้อันนี้ไปก่อนก็เป็นการทดลองนะคะ นี่คือการทำครั้งแรกของดิฉันนะเนี่ย วันนี้ฉันก็จะใช้เป็นหมูบดนะคะ หมูบดแล้วก็ผสมกับมันหมู แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปด้วยเพื่อนๆให้มันเกาะตัว แต่รู้สึกว่าฉันจะใส่แป้งข้าวโพดเยอะไปหน่อยนะ แต่สูตรที่ฉันไปดูมาเขาบอกว่าให้ใส่แป้งข้าวโพดนิดเดียว ก็ไม่เป็นไรลองดูว่ามันจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าหมูมันจะเซ็ตตัวแล้วนะคะ เพราะว่ามันทำไว้ค้างคืนเนาะจริงๆเขาหมักไว้แค่ 3 ชั่วโมงแล้วก็มาปิ้งได้เลย วันนี้ก็จะเสียบไม้แล้วก็เอาไปแช่เย็นไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่หญิงนุ้ยเนี่ยจะทำให้น้องมาลีทานเหมือนกัน ตั้งแต่ย้ายมาอยู่เมืองนอกนะเพื่อนๆ อะไรที่อยากจะกินก็ต้องทำเอง ฉันเป็นคนที่แบบว่าเออเนี่ย ไม่ค่อยจะทำอาหารเท่าไหร่นะ แต่พอมาอยู่เมืองนอกแล้วรู้สึกว่าเออตัวเองนี่ก็มีพรแสวงพรสวรรค์ในการทำอาหารเหลือเกิน วันนี้ก็อากาศเป็นใจมากมืดไปหมดนะคะ แดดไม่ออกเลยไม่รู้เป็นอะไรนะคะ เหมือนครึ้มครึ้มฟ้ามันมืดมันมัวไปหมดเลยเพื่อนๆ แล้วฉันก็ไม่ชอบอากาศแบบนี้นะมันรู้สึกอึดอัดอะเมื่อก่อนตอนอยู่ไทยนะ เห็นสามีตากแดดเมื่อไหร่ฉันหัวเราะทุกทีเลย เพราะว่าเขาบอกว่าตากแดดไปเถอะเพราะว่าร่างกายต้องการวิตามินดี แต่ตอนนี้พออยู่เมืองนอกนะเมืองหนาวแบบนี้พอเห็นแดดแล้วโอ้โหตื่นเต้นมากต้องรีบเอาหน้าไปอังกับพระอาทิตย์ไว้ <laughs> อาวกกลับมาเรื่องหมูปิ้งของเรานะคะ วันนี้ฉันก็ทำไว้หลายชิ้นนะ ฉันก็จะเอาไปให้แม่ย่ากับพ่อปู่ชิมด้วยนะคะ แล้วก็จะบอกเขาว่ากินยังไง เดี๋ยวต้องรอวันที่กินเพราะฉันอ่ะจะนึ่งข้าวเหนียวด้วยนะคะเพื่อนๆ อยู่ที่ไหนก็เหอะก็ไม่เคยที่จะลืมนึกถึงอาหารไทยของเรานะ อาหารไทยของเรานี่ the best โดยเฉพาะครัวของดิฉันนะคะทำอาหารไทยเกือบทุกวัน แล้วก็รสจัดจ้านมาก เพราะว่าเราต้องกินอาหารเผ็ดๆเพื่อนๆ ฉันน่ะเป็นคนที่กินอาหารจืดแล้วมันไม่มีแรงอะ่ะ โดยเฉพาะคุณสามีฉันนะกินเผ็ดกว่าฉันอีกนะเพื่อนๆ มื้อไหนไม่ได้ใส่พริกนะนางก็จะบอกว่าเออเนี่ยเธอมีอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าผัวเนี่ยเป็นคนไทยหรือฝรั่ง <laughs> วันไหนที่ฉันทำอาหารไทยนะเพื่อนๆ ฉันจะเล่าให้ฟัง กลิ่นมันก็จะโชยไปตามช่องระบายอากาศใช่ไหมแต่ว่าฉันจะทำข้างล่าง แต่ว่าข้างล่างก็open air ไง แล้วก็จะมีข้างบ้านอะไรอย่างงี้ ฉันก็แอบขอโทษข้างบ้านในใจนะ เพราะบางทีกลิ่นมันก็แรง แต่ว่าตอนที่ทำอ่ะบางทีฉันก็ไม่ได้ทำช่วงที่ใครอยู่บ้านหรอก แต่คนที่นี่เขาก็ไม่กินเผ็ดเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าจะเผ็ดสุดก็ปาปริก้า คือปาปริก้าไม่มีเอาไหนมาเผ็ด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเสียบหมูของดิฉันหมูนิดเดียวดูไม้สิยาวเป็นกิโล อันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่พร้อมแล้วนะที่เราจะกินหมูปิ้งกันนะคะ เมนูของดิฉันวันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ มีส้มตำด้วย จริงๆก็ไม่ได้อยากมีส้มตำหรอก แต่ว่าสามีบอกว่าเธอมีส้มตำได้ไหมวะ ว้าย ก็จัดไปค่ะ ข้าวเหนียวส้มตำนะคะ หมูปิ้ง โอ้โห เมนูนี้เข้ากัน เข้ากันเพื่อนๆ ดูเวลาฉันปิ้งนะ บอกเลยว่าตอนที่ฉันปิ้งเนี่ย ลมมานิดๆหน่อยๆนะ กลิ่นมันก็โชยไปข้างบงข้างบ้านอะไรอย่างงี้ ไอ้น้ำขุ่นๆนี่คือนมจืดนะคะ น้ำนมจืดผสมกับน้ำมันมะกอกนะเพื่อนๆ ไม่เอาใส่ไปอย่างนั้นแหละก็ไม่รู้ว่าทาทำไม <laughs> ติ้งต่างไปเองนะคะ นี่หน้าตาเสร็จแล้วนะคะ พร้อมทาน ข้าวเหนียวก็สุกแล้ว ไปกันเลย